ครับ
ผมวิชัย ณัฐชโยนะครับ ปัจจุบันอายุ 58 ปีนะครับ ปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
อันนี้มาบวช คนเดียวหรือว่ามาบวชกับใครครับ
เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เคยบวชมากับทางวัดเนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ ไม่เคยได้บวชอีกเลย นะฮะจนมาระยะหลังรู้สึกว่าเอ๊ะ เห็นหลายๆคนได้มีการบวชเนี่ยบางทีเขาบอกว่าเขาบวชครั้งที่10แล้ว12แล้ว13แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อย่างนี้เราก็น่าควรจะบวชบ่อยๆเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนเป็นฆราวาสเนี่ยบางทีด้วยธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้จิตใจมันว้าวุ่นพอสมควรเลยก็คิดว่าอยากจะหาโครงการที่จะมาบวชอย่างนี้นะฮะเพียงแต่ว่า ด้วยหลายๆอย่างเนี่ยด้วยเวลาที่มีกำหนดมาเนี่ยบางทีมันนานไป ธุรกิจเราไม่สามารถปล่อยวางได้ เราก็รออยู่นั่นนะว่าเมื่อไหร่จะมีโครงการที่ดีๆสักที จนเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับลูกชายก็มาชวนผมมาบวชว่า ป้าตอนนี้มันมีโครงการระยะสั้นนะ ในช่วงสงกรานต์ด้วย วันหยุดก็เยอะด้วยอาจจะไม่กระทบกับธุรกิจเรามาก เราก็เห็นว่าถ้าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเราและดีกับธุรกิจด้วยเพราะว่าไม่กระทบเลย ก็ลองเซตเวลาดู ก็ลงตัว โดยคือในปีที่ผ่านมาก็เลยมาบวชพร้อมกับลูกชาย สิ่งที่ได้จากโครงการเนี่ย คือเนื่องจากไม่ได้บวชมา 20 ปีแล้วนะครับพอมาเข้าโครงการครั้งเนี้ยในสถานะในเพศภาวะของการเป็นพระเนี่ย เราถึงกับอึ้งกับโครงการนี้มากเพราะว่าโครงการนี้ มีการอบรม หมายถึงการอบรมธรรมะนะครับแล้วก็มีการนั่งปฏิบัติธรรม แบบเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากนะครับ มีการปฏิบัติธรรมเรียกว่าวันหนึ่งนั่งประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่ในทุกๆครั้งเนี่ยจะมีการให้ธรรมะก่อน วิธีการปฏิบัติทำอย่างไร ให้มันดีให้มันประสบความสำเร็จให้มันรู้สึกโปร่งโล่งสบายซึ่งเราไม่เคยเกิดความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย การนั่ง 4-5 ชั่วโมงสำหรับเราเนี่ย มันรู้สึกทรมานบ้างในบางครั้งนะครับแต่สิ่งที่ได้คือธรรมะที่พระอาจารย์สอนให้มาเนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทนตรงนั้นได้แล้วก็ปรับวิธีการนั่งต่างๆได้จนรู้สึกโปร่งโล่งสบายได้พอสมควรเลย แล้วก็จบโครงการไป จนเรารู้สึกว่าเอ้ย ถ้าอย่างเงี้ย เราน่าจะบวชทุกปีไหมเพราะว่าโครงการเนี่ยก็เป็นโครงการที่บวชบูชาธรรมหลวงพ่อด้วย เรารู้สึกว่าโอ้โหเราได้บุญมากเลยนะเนี่ยได้บุญต่อที่เป็นความกตัญญูในการบวชบูชาธรรมหลวงพ่อ80 ปี แล้วก็ยังเป็นบุญสำหรับเราเองที่จะได้พัฒนาตัวเองต่อไป ในปีนี้ก็เลยสมัครตั้งแต่มีวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วว่า ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องเซตวันแล้วเราต้องกำหนดวันแล้วว่ายังไงเราต้องมาบวชให้ได้ ก็จนได้มาบวชในปีนี้เป็นการบวชบูชาธรรมโครงการหลวงพ่อ81 ปี ก็เหมือนเดิมครับมีการนั่งธรรมะแล้วก็มีการนั่งธรรมะแล้วก็ให้ธรรมะวิธีการนั่งต่างๆปรับไปแต่ละ section ไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือการพัฒนาต่างๆเรารู้สึกเราดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอีก ดีแบบมากๆจนรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายอาการที่เมื่อยเนี่ย 4-5 ชั่วโมงสำหรับเรานี่ไม่รู้สึกเลยความง่วงก็ไม่มีอาจจะด้วยจาก ธรรมะที่พระอาจารย์ให้ถึงสอนถึงวิธีการนั่งด้วยว่านั่งยังไงกำหนดยังไง ให้รู้สึกนั่งแล้วโปร่งโล่งสบาย ซึ่งเลยรู้สึกว่าโครงการไม่เคยเจอโครงการอะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับถ้ายังมีเวลานะครับหรือว่ารู้สึกไม่มีเวลาเนี่ยลองเซตเวลาตรงนี้ให้ดูเพราะว่าในช่วงเมษาเวลาสงกรานต์เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีวันหยุดเยอะเราสามารถอาจจะลางานไม่กี่วันก็สามารถมาเป็น พระได้ในเวลาไม่กี่วันแต่ว่าได้บุญอย่างมากๆอีกอย่างสำคัญที่เรารู้สึกว่า มันคุ้มกับเรามากคือเราสามารถไปร่วม Happy Birthday กับหลวงพ่อในเพศของสมณะ
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนทุกครั้งเนี่ย20 กว่าปีที่ผ่านมาเราก็เป็นฆราวาส มาร่วมงานบุญกับหลวงพ่อแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ผ่านมาหรือปีนี้เนี่ยเราอยู่ในเพศของสมณะ ไป Happy Birthday หลวงพ่อผมคิดว่าคงจะเป็นความปิติอย่างมากกับหลวงพ่อที่ได้เห็นลูกๆเนี่ยมา Happy Birthday ในเพศนี้ นะฮะเราขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วม Happy Birthday หลวงพ่อด้วยกันด้วยเพศสมณะแบบนี้ครับ
แล้วหลังจากจบโครงการไปปีที่แล้วได้เอา ธรรมะหรือว่าเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
จากที่ได้บวชตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเรารู้เลยว่าในบางอย่างเนี่ยเรายังผิดพลาดอยู่ เราคิดว่าเรารู้อะแต่จริงๆเรายังไม่รู้อะไรเลย นะฮะพระอาจารย์ได้ให้ธรรมะต่างๆมามากมายเราก็นำไปปฏิบัติ กำหนดรู้ ทุกขณะจิตรู้นะตอนเนี้ย อะไรคือกุศลอะไรคืออกุศล เราต้องรู้ทันให้ทันตรงนี้ไม่งั้นเราจะปล่อยเลยตามไปโดยไม่รู้ตัวว่าตอนนี้อกุศลเข้าสิงจิตเราอยู่นะ เราต้องคอยข่มใจตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับแล้วก็ไปใช้ในครอบครัว ก็คือปีที่แล้วเนี่ย ก็มีการชวนกับลูกสาวว่าเฮ้ย มันมีธรรมะแบบนี้ด้วยนะ เราควรจะถ้าเกิดทางโครงการเนี่ยมีการจัดสำหรับทางฆราวาสอยู่เนี่ยก็อยากให้ลูกสาวไปร่วมซึ่งลูกสาว กับโยมที่บ้านก็มาร่วมด้วยหลายๆครั้งกับโครงการนี้ครับ
ครับ ได้ครับ น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะครบแล้วนะครับ แล้วได้เชิญชวนใครมาบวชไหมครับปีนี้
จากที่เราเห็นถึงว่า ความดีของโครงการนี้นะฮะ สิ่งแรกที่คิดเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยบริวารเรา ต้องมาด้วย
อ่า
ซึ่งเราได้มีเซตแล้วว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะชวนมา2คน
อ๋อ
แล้วปีถัดไปเราก็สลับอีกชุดหนึ่งขึ้นมา
อ่า
เพื่อมาบวชได้มาศึกษาธรรมะดีๆแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้ไปปรับปรุงไปพัฒนาชีวิตเขาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็ น่าจะ ความประทับใจ น่าจะครบแล้วมั้งครับ
ครับ
สาธุครับ
สาธุ
เอ้ของบารมีพูดไปยังนะ